ก็วันนี้ผมจะมาทำคลิปนี้นะทุกคน เปิด คลิปดู ที่ FC ไปลองแคมมาว่ารถวิ่งเท่าไหร่
คน โชคดีที่ได้ไป
คนที่โชคดีที่ได้ไป
เออ
โอเคครับทุกคนวันนี้พบกับช่อง SF Channel อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์จำป่าเหี้ยแถวนี้ ก็วันนี้ผมจะมาทำคลิปนี้นะทุกคน เปิด คลิปดู ที่ FC ไปลองแคมมาว่ารถวิ่งเท่าไหร่
คน คนที่โชคดีที่ได้ไป
คนที่โชคดีที่ได้ วันนี้มีทั้งข่าวดีและข่าวร้ายนะทุกคนคือข่าวดีก็คือคนที่ได้ไปแล้วผมมาเปิดคลิปให้ทุกคนดู เดี๋ยวเล่าข่าวดีกันแล้วกัน ก็คือ คนที่ได้ไปก็ลองให้ผมดูเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะมาเปิดคลิปให้ทุกคนดูนะครับทุกคนว่ารถเขาวิ่งเป็นยังไงบ้างเดี๋ยว เปิดรูปให้เขาดูดีว่าเป็นไง
เอารูปรถเขาก่อนเดี๋ยว
เดี๋ยวผมจะเด้งไว้ในคลิปให้ทุกคนว่ารูปรถเป็นไง
เนี่ยรูปรถของเขาเป็น110
ก็ <coughs> 110สีดำ
แต่ไม่ใช่ตัวเดียวแล้วนะของเขาปี 12เราปี 13
ตัวต่อไป
แต่แคมก็ใส่ได้
คือรถเขาอะทำสเต็ปเดียวกับรถไอ้ดิฟเลยนะทุกคนแคมท่อสเตอร์เหมือนกัน แล้วเขาเพิ่งได้แคมไปไงแคมที่ออกไปเขาก็เลยไปใส่ และคือแรงด้วยเอาไปใส่
เนี่ยก็ รถสีดำนะแล้วก็
รถสีดำใส่ล้อเขียว
ใส่ล้อ ล้อเขียวจานหน้าเป็นจานแต่งอะจานดิสอะ
จานหน้าจานแต่งคือ
แล้วก็ปั๊มแบมโบเป็นปั๊มเมาส์
ปั๊มเมาส์แต่คือเห็นถนนที่เขาลองกันแล้วโคตรอิจฉาแม่งไม่มีรถวิ่งแม้แต่คันเดียว
ต่างจังหวัดด้วยแหละ
เพชรบูรณ์นะ
เพชรบูรณ์อะต่างจังหวัดถนนมันโล่งแล้วยาวด้วย
เพชรบูรณ์ทางยาวได้ไงทุกคน โอเคเดี๋ยวเราไปดูในคลิปแรกกันเลยที่เขาส่งมาว่าคลิปอะไร
คลิปแรกเขาจะเป็นคลิปที่เขาบอกสเปครถที่เขาทำมา
เขาจะบอกสเต็ปรถเดี๋ยวทุกคนฟังนะฟังเสียง
เนี่ยไปใส่แคมมาแล้วครับ แคมบังแซะ บังเซะ นี่ไปใส่มา ลูกเดิมนะลูกเดิมก็มี ท่อพาหมกแต่เดินคอ30แล้วก็ กองเลด กองเหล็กสั้น หมกอยู่ข้างในกอง แล้วก็สเตอร์ ก็14 31 remap นะตอนนี้ก็มีแค่ลูกเดิมแคมบางแซะที่ไปได้มานี่แหละ แล้วก็ remap เพิ่งไป remap มาเหมือนกัน มีแค่นี้แหละแล้วก็กองเลด แคมท่อสเตอร์แล้วก็ remap แต่ท่อเป็นของท่อหมกพาหมกอะ ท่ออะไรก็ไม่รู้อะ ท่อตลาดมันเป็นท่อตลาด นี่ทรงก็ประมาณนี้แหละ ยางใหญ่นะยาง200หน้าหลัง ข้างหน้าโหลดเตี้ย โหลดไม่เตี้ย โหลดนิ้วนึงแล้วก็ตัดแกนให้ตัดสปริงข้างหลังก็ใส่ข้อโหลดอ่ะ นี่ทรงก็ประมาณนี้เดี๋ยวลองจับจีให้ดูครับ ว่ามันจะแรงขนาดไหน โอเคครับ
แต่ก่อนมันจะจีมันได้เยอะ
อืม
ตัวหน้ามันจะแบบจะไหลถามไว้ก่อน
อืม
มันจะไหล
อืม
ก็คือแบบมันถ่วงอะ
กับจีเดี๋ยวไปลองกับคันนี้ครับนี่คันนี้ไอคนนี้ตัวขับเดี๋ยวนี่ขับคันนี้ครับคันดำ โอเคเดี๋ยวให้น้องมันเอาไปจับจี โอเคครับ
อย่าลงตอบนะอายเขา
ไป ไม่ลงที่ตอบ นี่ลองคันนี้สเต็ปหลายอย่างอยู่เหมือนกัน
เดี๋ยว อ๋อเดี๋ยว
แต่คันนี้ลูกเดิม
ขอทดสอบออกตัว
ไป เออ โอเคครับ
โอ้ยเชี่ย มันแน่จังวะ
ไม่รู้ใครชนะนะ ต้องรอดูว่าได้กี่จี มันนู่นละ โอเคเดี๋ยวรอดูตอนกลับมาครับ นี่มันมาแล้ว
โอ้พี่ชิดบอกไง
เออ
โอ้โหตับสองอยู่เนี่ย เฮ้ยรถพี่แรงจริงตับสามลอยอ่ะ
เออ
แต่ผมมีพี่ช้างออกตัวที่หนึ่งไม่ลอย
ไง
ออกให้ดูป่ะล่ะ
เดี๋ยวดูจี
ที่หนึ่งไม่ลอยที่สอง
เกตสี่ตัดเปล่า
ไม่ตัด
มึงมาไม่สุดอ่ะยังไม่พอพันนี้เลย
ไม่กี่จี
124ไหลไงเขาตัวหนักขับอ่ะ
นี่124G
ไอ้ก้อนขับได้เหรอ
ได้ 124G ครับ
ไอ้ก้อนขับได้เหรอ ขับได้เหรอตอนนั้น
ไม่รู้อ่ะตอนยังไม่ได้เป็นแคมอะ
อันนี้124อ่ะ
ไม่รู้ว่าต้องก็ได้124ครับแคมนี่เลยครับบังเซะ
บังเตะนี่ฝั่งนี้ครับ
บังเซะฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
หนังปลอม
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้
คืออันนี้มันได้124 GPS นะทุกคนแต่มันมีคลิปก่อนหน้าไหนอะแต่มันยังเปิดไม่ครบที่เขาบอกว่าสเตอร์มันตัดไปก่อนนะเขาใส่ 4431อะแล้วเขาขับทางยาวด้วยแหละมันก็เลยตัด
คือ ระยะทางที่เขาลองอ่ะ1,000 เมตรเอาง่าย1 กิโลอ่ะแต่สเตอร์ตัด
มันไม่ถึงพันสเตอร์ตัดก่อนสเตอร์ตัดตั้งแต่ 700ปุ๊บแล้วคือเลย
เอ้ยไม่ใช่สเตอร์ เออ
GPS มันก็เลยตันแค่นั้นเดี๋ยว
เกียร์สี่ตันอ่ะเอาง่าย
เขาจะร้องไล่แล้วจะส่งคลิปให้ผมดูใหม่นะทุกคน ก็เนี่ยประมาณนี้แหละทุกคนก็ถือว่าโอเคอะไม่น่าเกลียด
เฮ้ยล็อกก่อนล็อกก่อนเดี๋ยวล็อกก่อน
นี่ เปลี่ยนคนขับเปลี่ยนคนขับ เมื่อกี้คนต้องขับหนักขับ เออลอง
ไอ้ก่อนออกตัวไม่ลอยป่ะ
เอาอ่ะ
ผมก็ไม่ลอย พี่ใส่เกียร์สองนี่สับหลังเป็นหนึ่งอ่ะ
ไง
เออจริง
นี่จึกเลยนะ เอ๊ะมันไปนี่แล้ว
ไม่รุนแรงเนี่ยเราโอ้โหออกตัวล้อ
โอ้โห ดูเราจะไปจับอีก ดู
อยากยกว่ะ อยากหงายอ่ะ
อย่าเลยอย่าเลยต้องสารรถพี่ บ้าบ้าบ้า บ้าบ้าไอ้น้องเบา125ออกที่หลังนะ110ออกก่อน แดกนะครับไอ้คันดำแดก แดกแดกแดกไม่เสาไฟเลย เดี๋ยวรอดูตอนขากลับอีกรอบว่าจะได้กี่จี โอเคครับ มาแล้ว นู่นเสียงหมาฟาด
เลกดา
ลุงเหล็กด่าเลยนะแข่งรถกันนะ มาแล้วมาแล้ว ตัวหลังก็ตัวหลัง เอาวะ125กับ110มาแล้ว ไอ้การหลบ ยกก่อนยกก่อน110ยก
ว้าว
110ยกก่อน
ไอ้วะ
ก็สำหรับรถที่ FC ได้ไปก็ประมาณนี้นะคน ก็โอเค ไม่น้อยหน้าแรงอยู่ เราเติมหมดยัง124ดูดิ
อืม
ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยแต่ข่าวร้ายวันนี้ก็คืออะไรรู้ป่ะทุกคน ไอ้รามติดโควิด เดี๋ยวเราจะโทรไปหาไอ้รามกันนะทุกคน
เออ รามติดโควิด
ไปรีบโทร
สองวันสองวันแล้วมั้งนะ
2 วันแล้วมันติดอ่ะ
เออสองวัน
หง่อมเลย ไม่ออกจากบ้านเลยรามออกไม่ได้
แต่ เชื้อก็ไม่ได้เยอะนะเพ
ไม่ได้แรงมากนะ
ราะตอนตรวจอ่ะมันยังจางๆอยู่
โทรหายราม
อ่ะ
โอ้ติดสายจบเลย
ติดสาย
ก็ฝากคนที่เข้ามาดูแล้วยังไม่กด Subscribe ก็
YouTube แม่งปิดการมองเห็นอีก
ช่วยกดหน่อยนะครับทุกคนใครเห็นคลิปนี้ก็ เข้ามากดลิงก์เข้ามาดูนะครับทุกคน ก็คือโดน YouTube ปิดการมองเห็น ก็ ขอกำลังใจจากทุกคนด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียง